ฮะก่อนกินข้าวกะต้องจ้ำต้องนายคือเก่า
เอาเจ้าผู้เจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขาพวกว่ายากให้กินข้าวมันรวมร้านเนี่ยในกินมันนี่โคกันในตัวนึง ไปหาอยู่หากินก็โซกมาเนี่ยเฮ้ยพอ หาตบอูมาหาตบตามาใส่ ขอครบนกกินให้ลูกเก่าหลานเก่าหาอยู่หากิน
กลมอยู่มันก็เนาะ อ้าวทักทายสวัสดีทุกคนสบายดียามเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นนี้คือเก่านะ กะตอนเช้านี่กะข้อกะได้ออกไปหาอยู่หากินให้ทุกคนเลย กะถ้าติดตามเบิ่งว่าเฮาสิมานะบอกกับบรรยากาศคือเก่าทุกคนเลย มืดฝนฝนตกยับยับ ทางทีมงานก็แยกย้ายไปกันไปหมดละ เอามาก็ยังละมานไปเลยทุกคนเลย ยังมีพ่อเนื้ออยู่นะ นกของอยู่ปลายไม้พู หมูดูตัวหน่อยใหม่ๆอยู่ นี่หอยมัน ถือว่าตัวใหญ่อยู่นะหมูนี่ สามโซกได้แล้ว ເຮົາມາບໍ່ທັນມັນທຸກຄົນເອີຍ ມັນໄປກ່ອນລະ ມັນນຳທາງໄປເລີຍ ຮອຍມັນນະ ໝູຕົວໜຶ່ງນະ. ເຮົານີ້ ໄປຕໍ່ທຸກຄົນເອີຍ ເສຍດາຍມາບໍ່ທັນມັນ ເຮົາມາສວາຍ ໝູມັນຫຼຸດແຕ່ເຊົ້ານີ້. ໝູຫຼຸດນະ ປະມານ 3 ສອກອີກຕົວນີ້ກໍ ຫຼຸດຢູ່ໂຊງນີ້ທຸກຄົນເອີຍ.
ເຮົາໄປຫາລັດເຊົ້າຄືເກົ່າທຸກຄົນເອີຍ ມີມານພີ້ເລີຍ. ເລາະມາບ່ອນກ່ອນ ຈະກິນເຂົ້າລະ ມາຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນນະ. ນີ້ກໍສາຍຫຼາຍເຕີບເດ້ ຕາເວັນອອກແລ້ວມື້ນີ້ ມີແດດແດ່ ເຫັນແດດແລ້ວມື້ນີ້ ກະລະແລງຄັກແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ແດດອອກ. ທາງທີມງານທັນມາຈັກຄົນຢູ່ທຸກຄົນເອີຍ ໄປຢືມມາດີນີ້ ມີຜູ້ມາເລີຍ. ຂ້ອຍກໍຫາໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳກ່ອນທຸກຄົນ ບາດນີ້. ອັນນີ້ເຂົ້າເຢັນທຸກຄົນເອີຍ ເຮົາກໍອຸ່ນຄືດຽວນີ້ ເຂົ້າເຢັນນີ້ກໍ ເຂົ້າເຮົາກໍແມ່ນສຸກກັນທຸກຄົນເອີຍ ອາຍຂຶ້ນແຕ່ເຫິງກໍໄດ້. ໂອ້ ໂອ້ ສຸກແລ້ວນີ້ ຊອຍເຂົ້າກ່ອນ.
อ่ะ ข้าวเฮากะซอยแล้วนะบัดนี้ กะถ้าทางทีมงานเฮามาพุ้นละ ยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กะถ้าเบิ่งเขาเจ้าว่าสิมานเพิ่นบ่
โอ้ย แม่น
มาบ่ละ เด้อ
บ่มาน
พออยู่หมูกะ
เห็นแต่ห้อยมัน
เพิ่นก็พอแต่ห้อยเนาะ
โอ้ นกเป้าลายคันได้นะเจ้ ยิงเอา ยิงเอาดอก ตามจันทร์หั่น
ยิงเอา
ยิงว่าเดี๋ยววิถือพลาด
ไปพร้อม
โย
มาเพิ่นบ่ท้อง
โอ้ มานเนาะมื้อนี้
มันหมู
กระไดแก้มแดง
เดี๋ยวมานหมู อ่ะ ให้อยู่ให้กินก่อน ให้กินพอดีมื้อนี้เด้
คันไปเฮือนหนังอยู่หั่นเด้อ ยันได้ยิง
มันได้กระเหาะแก้มแดงตัวใหญ่เลย
กระเหาะม่วน
อ๋อ ตัวใหญ่อยู่ดีนี่ มันผู้ใหญ่แล้วตัวนี้ กินนี้นะทุกคนเลย อ่ะ มาให้อยู่ให้กินเขาทุกคนบัดนี้ ทางทีมงานก็มาหมดละ ให้กินกะเหาะแก้มแดงนี่ละ กะใน ทางคอยเอิ้นนะ บ่ท้องเพิ่นได้มา ท่านน้อยกะสิมานเพิ่นเลย มายึดโคกินลาบก็มีผัก
คือของแซวๆ โอ้ย คันเพิ่มมาแล้วกินรสเสียงนกนะ ลอย
อ่ะ พอทุกคนบัดนี้
โอ้ย พอละ เห็นมันยิงเอา ยิงเอา
หลายๆ เติบ
ມັນເຮົາແຕ່ດຶກບໍ່ນົກເປົ່າເນາະ.
ມື້ແລງກໍເຮົາມື້ແລງ.
ໝໍ້ກໍຖືວ່າພົດຄັກແລ້ວທຸກຄົນ ໜ້າຈະສຸກແລ້ວ ປຸງອອກກິນກ່ອນບັດນີ້ ສຸກແລ້ວ. ຫອມໂພນນະທຸກຄົນເອີຍ. ເທໝົດບໍ່ດີນະ. ເອົາ ກ່ອນກິນເຂົ້າກະຕ້ອງຈ້ຳຕ້ອງນາຍຄືເກົ່າ.
ເອົາ ເຈົ້າຜູ້ເຈົ້າຜາ ເຈົ້າປ່າເຈົ້າເຂົາ ຜູ້ວ່າຍາກໃຫ້ກິນເຂົ້າລຸມລານແດ່ ແນວກິນມື້ນີ້ໂຄກະໄນຕົວໜຶ່ງ ໄປຫາຢູ່ຫາກິນກໍໂຊກມານເດ້ ເຮີພົບພໍ ຕົບອູມຫາຕົບຕາມາໃສ່ ຂໍຄົບນົກກິນໃຫ້ລູກເກົ່າຫຼານເກົ່າຫາຢູ່ຫາກິນກັນ. ເອົາ ນັ່ງຍໍກໍໄດ້ຍິງຄືເກົ່າລະ. ເອົາ ຈັດໄປ.
ເອົາ ຄົນໄດ້ກິນແລ້ວ ມື້ນີ້ຄົນກິນແລ້ວບັດນີ້ທຸກຄົນເອີຍ. ມາ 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 ໂຄກະໄນຕົວໜຶ່ງ.
ໂອ້ ຕວດນະ.
ຄັກບໍ່?
ມາຕົວນີ້ຄັກ
ແຕ່ຍາມເນາະ ລອງດູ ນີ້. ໂອ້ ໃຫຍ່ ໄດ້ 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 ນີ້ກາຍມັນຢູ່ໜ້າ. ກົມຢູ່ມັນກໍເນາະ.
ຖ້າผมมือมันเงา
ກົມໆ.
ໄປຢູ່ມືນະ. ຍິງກັນໄດ້ມັນໜຶ່ງ.
ຜັກເຕົ້າກັບຜັກກະເມັກເນາະ ເອົາກະປົງ. ຕົວຂົມຄັກນະທຸກຄົນເອີຍ.
ตอนนี้ตอนเพิ่นตกอันตึงอยู่ในนี่อยู่ หาห้อยหมู
ฮะเฮากากินข้าวกินน้ำแล้วพักผ่อนไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วทุกคนเลย ออกไปหาอยู่หากินอีกก่อน ออกไปหากินตอนแรกไหม นี่ก็เป็นเวลาอยู่ 14 โมงกว่าๆแล้วไปพุละทาง ยังเครื่องเอาบ้าหมื้อนี้นะ เพราะว่าเขาบ่ทองกับมาน้อยเพิ่นว่า เห็นห้อยหมูหลายหมูขึ้นทางเหนือพุ่นหมดว่ะ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่ง หาเรียกเบิ่งแถวนั้นละ ไปเฮาถือโคมไปนำมันเลยมื้อนี้ได้ ก็เลาะมาเลย เป็นเลิกก็ติดตามไปเรื่อยทุกคนเลย ว่าสิมานพ่อบ่มื้อนี้ เงียบสงัดแดดได้มื้อนี้ได้ แดดก็ <laughs> อยู่ทางเตอพาดังตึงฮือตึงฮือมาอยู่ จักนั่นเลยดอก หากเห็นแดดในโลก งมามีแต่ผลกับผลทุกคนเอ้ย หมูเป็นใหญ่ทุกคนเนาะ ประมาณ3 ศอกปลายหมูนี่ ไปอยู่ มันเฮานี่ น่าจะเป็นไปเช้านี่เบิ่ง มันมากินมากระบกนี่หมูนี่ มันหมุนอยู่แถวนี้ หมูมากินมากระบกอยู่นี่ทุกคนเอ้ย เฮาในนี่เดี๋ยวค่อยนำเบื้องในกันทุกคน ອັນນີ້ພໍເບມາຄິດທຸກຄົນເອີຍ ເຮີ້ຍ ໝານະ <laughs> ລູກກະປູດຢູ່ ເຕັມຂະໜາດໂລດ ເຮີ້ຍ ຢູ່ໂນ່ນຄິດທັງໝົດນະ. ອັນນີ້ກໍ ໂຕ ຄິດເມືອງເດ້ ຕົວໃຫຍ່ຢ່າງນີ້ ນີ້ ທະເລສຸກ ນີ້ເຮົາລົກເລີຍທີນີ້ ລົກມັນຫົກ ນີ້ມັນນີ້ສຸກນີ້ລະ ມັນຄິດທັງໝົດ ນີ້ ໂຕ ຕົວໃຫຍ່ໆ ສະບາຍເລີຍ ມັນຄິດໝົດຫັ້ນນາ <laughs> ມາເອົາຢູ່ນີ້ ວືດແຕ່ມັນຄິດ ຍັງຂຽວຢູ່. ກະປຸມັນພ້ອມ ທັງມັນຕົ້ນທັງມະຂິດເລີຍຢູ່ນີ້ນະ. ນະ ອັນນີ້ສຸກແລ້ວ ຕົ້ນຊຸມນີ້. ໂອ້ ທິດໜ້າພໍດີສຸກໝົດ ມະຂິດນີ້ ນີ້ ທຳຊິກິນທຸກຄົນ ເອົາມະຂິດບາດນີ້ ປ່າມັນທັງໝົດນີ້ກະ ເຫັນນະ ກີ້ເຫັນແລ້ວນີ້ນະ ມັນກິນໝາກບໍ່ກໍ ກິນໝາກອອມ ມີບໍ່ໝາກອອມແຖວນີ້? ໝູໄປຫາແລ້ວກໍເຫັນທຸກຄົນເອີຍ ໝູໄດ້ຫົວໃຫຍ່ໜຶ່ງ ປາຍັງເຫັນເກີດຂຶ້ນມາແຖວນີ້. ແຕ່ມັນຕົ້ນແລ້ວແຕ່ນີ້ກໍ ເອົາຂຶ້ນເອົາມາອີໂຟນກິນນີ້ ນີ້ ແກະເມີຍກ່ອນ ມີສຸກມາເລີຍນີ້ ກຳລັງເຄິງ ກຳລັງເຫີມ ມັນສຸກຄັກນະ ແດງແບບນີ້ ນີ້ ລັດໝູຈົນລັດ ເຫັນແຕ່ຫ້ອຍ ກະໂທເຫັນ. ເນື້ອມັນສີເຫຼືອງໆນີ້ ຫວານຄັກເດ້ ມາສຸກເດ້. ເລາະລົງແກງເຕົາບາດນີ້ ແກງຄືບ້າອີມີ ໝູນຳຄວາມເຮົານີ້ສາມໂຕ ໂຕໃຫຍ່ໝົດ. ຄວາມໄປກາງເຄືບ້າຜູ້ເຫັນຫ້ອຍໝູເລີຍ.
ກິນສົ້ມກໍຄັກທຸກຄົນເອີຍ ສຸກຄັກໄປເລີຍ. ມາກິນສົ້ມ ຈ້ຳເກືອກໍແຊບ. ອ່ະ ລຸຍຕໍ່ທຸກຄົນບາດນີ້ ເກີບກໍບໍ່ໄດ້ຖືເລີຍ. ມຸ່ງໜ້າໄປແກງນ້ຳເຕົ້າແລ້ວບາດນີ້. ຕາເວັນຍັງສູງ ຕາເວັນກໍສະຄຳຄັກໄດ໋ ເຮົາມາຕາເວັນນີ້. <laughs> ອ່ະ ເຮົາເລາະມານີ້ກະຄ່ຳມືດແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ພໍໝູຕົວໜຶ່ງ ປະມານ 3 ສອກນີ້ແຫຼະ ຮອຍມັນນະ ປະມານ 3 ນິ້ວ ຢູ່ຕາມຈັນນ້ອຍນີ້ ເຮົາເຫັນຮຸ່ງມັນມືດລະ ປະມານ 4-5 ແມັດລະ ມັນຢູ່ປະຫົກພຸ້ນ ຫົກກໍປະມານວາໜຶ່ງຢູ່ ແຕ່ປະຫົກຢູ່ແຄມທາງນະ ແລ້ວຄຶຄືຄະໄປ ເບິ່ງຢູ່ຮອຍໝູ ມັນດຸດຕາມທາງນັ້ນ ແຕ່ວິດຂ້ອຍໄດ້ຍິນສຽງຕຸດໆ ວ່າສຽງອື່ນພຸ້ນ ມັນດຸດຫະໄມ້ນະເນາະ ໂຕ ມີລະວັງມັນທຸກຄົນເອີຍ ເອີ ເຊີຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເພິ່ນ ເລາະມາບ່ອນກໍບັດນີ້ ມາຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ຖ້າເບິ່ງຕິດຕາມຄືເກົ່າ ທາງທີມງານວ່າເຂົາເຈົ້າຊິໝານບໍ່ ເຮົານີ້ມີໝານຄືເກົ່າເດ້ ເມື່ອຍລະ. ມາຮອດບ່ອນແລ້ວບັດນີ້ ຈັ່ງໃດ ຈັ່ງໃດ?
ໂອ້
ໝານບໍ່?
ໝານ ຮຽບຮ້ອຍ ຫາໃໝ່ແທ້
ອະລີ
ໂອ້ຍ
ຢູ່ເຊີ
ໂອ້ແຫຼະ
ເຂົາຢາກນະຍິງເຂົ້າໄດ້ໃດ
ໄດ້ນົກເປົ່າຕົວໜຶ່ງ
ພັນນ້ອຍເດ້
ໄດ້ແຕ່ພໍ
ໄດ້ແຕ່ພໍ
ດຽວ ດີນີ້ເນາະ
ຄືດີກັບຄອຍໂລດ
ຍັງໂຄບໍ່ດີນີ້
ໂອ້ ປາທອງກໍໄດ້ນົກເປົ່າຕົວໜຶ່ງ
ໂອ້
ພໍແຕ່ແລ້ວແລ້ງ ແຕ່ລະມື້ກະນົກເປົ່ານີ້ທຸກຄົນເອີຍ ລາບນົກເປົ່ານີ້ກິນມື້ນີ້ນະ ເຂົ້າເທົ່າໜຶ່ງຢູ່ ກຳລັງໜຶ້ງໄຟຢູ່ ກຳລັງດັງໄຟທຸກຄົນເອີຍ. ລາບນົກ ຈັກລາບຈັກເປີນ້ຳເຄິ່ງໝໍ້ ນ້ຳຕົວໜຶ່ງ ນີ້ ເຂົາຮ້ອງວ່າຢູ່ ມາ ມາ ໂທກິນເຂົ້າ.
ຢ່າງເວີຍ
ຈັກ
ຈັກປະສາດເອີ ດຽວຂີ້ດິນມາເຊີ ຂີ້ດິນມາເຊີ ໂຫ.
อ่ะทุกคน ข้อยกะกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ กะสำหรับคลิปนี้ทุกคนเลย ข้อยกะจะได้ขอจบลงวันนี้เลยนะ ก็ขอมอบกับเจอพี่น้องที่ติดตามรับชม เอาไว้พบพ้อกันใหม่ทุกคนในคลิปหน้า